ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ กิ๊กส์ชูบรูโน่ยกระดับเพื่อนผีมาถูกทางแล้ว โดยทางไบรอันกิ๊กตำนานนักเตะของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะชื่นชมบรูโน่เฟอร์นันเดสเข้ามายกระดับให้กับเพื่อนร่วมทีมดีขึ้น พร้อมชี้มาว่าตอนนี้ทีมกำลังเดินมาในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว โดยทางปีศาจแดงไม่แพ้ใคร สิบเอ็ด เกมติดต่อกันก่อนที่ฟุตบอลจะหยุดแข่งขันนะฮะจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งกิกส์ก็ชี้มาว่าการมาของบรูโน่เฟอร์นันเดสช่วยทำให้เพื่อนร่วมทีมอัพตัวเองขึ้นมาจากการทำผลงานได้ดีขึ้นพร้อมชี้มาว่า ทีมกำลังเดินมาในเส้นทางที่ถูกต้องแต่ยังต้องการเสริมทัพเพิ่มเติม โดยเขาได้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะที่เราต้องหยุดการแข่งขันเพราะเรากำลังบินสูงเลย โอเร่เริ่มจัดการให้ยูไนเต็ดนั้นไปได้สวยเรากำลังไปได้ดีแต่ผู้เล่นในทีมทำได้อย่างน่าประทับใจนะพวกเขาปรับปรุงทีมและในห้องแต่งตัวเห็นได้ชัดเลยว่าเฟอร์นันเดสเป็นนักเตะสร้างผลกระทบในแบบที่เราเคยมีมาแล้ว คุณพูดถึงคานโตน่าฟานเบอร์ซี่และผมไม่ต้องการจะเปรียบเทียบพวกเขาในตอนนี้แต่เขาเข้ามาทำหน้าที่นักเตะให้คนอื่นๆนั้นดีขึ้นนะฮะและก็ยกระดับทุกคนขึ้นมาแต่ยังไงซะผมก็ยังคิดว่าเราต้องการนักเตะอีก สี่ถึงห้า คนและเรากำลังเดินมาที่ทางที่ถูกต้องแล้ว นี่ก็เป็นการพูดให้กำลังใจของทางไบรอันกิ๊กคนนี้ที่ได้บอกว่าบรูโน่คนนี้เขาเข้ามายกระดับทีมให้สูงขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำให้เพื่อนๆนั้นเชื่อมั่นในฝีมือของตนเองมากยิ่งขึ้นนั่นเองโอ้โหนะผมงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะรีสตาร์ทฤดูกาลเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับในแมตช์แรกที่แมนยูนั้นต้องเจอกับสเปอร์ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูส่งห้านักเตะให้กับวิลล่าเลือกดีลซื้อกรีลิช โดยสื่อดังของอังกฤษนะผมเผยมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องการได้แจ็คกรีลิชมิดฟิลด์ของแอสตันวิลล่ามาเสริมทัพแต่ไม่อยากจะจ่ายสูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ทำให้ปิ๊งไอเดียขอแนบห้านักเตะไปให้เลือกหนึ่งราย โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมส่งเจสซี่ลินการ์ดอันเดรสเปเรล่าคริส สมอลลิ่งฟิลโจนและก็มาร์กอสโรโฮให้กับแอสตันวิลล่าเลือกไปได้เลยหนึ่งคนเพื่อจะแนบไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอของแจ็คกรีลิชกองกลางกัปตันทีมสิงห์ผงาดตามรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ โดยเขาได้บอกว่าปีศาจแดงยังคงต้องการได้กรีลิชคนนี้มาเสริมทัพในซีซั่นหน้าแม้ว่าช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้ได้ก่อเรื่องอื้อฉาวด้วยการออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆยันเช้าทั้งที่อยู่ในช่วงจำเป็นต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ตาม โดยกรีลิชคนนี้นะผมโชว์ฟอร์มเยี่ยมกับทางแอสตันวิลล่าในฤดูกาลนี้หลังทำไปทั้งหมด เจ็ด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดรวมทั้งมีความเป็นผู้นำสูงนะฮะเมื่ออยู่ในสนามก็พร้อมจะสู้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพื่อนร่วมทีมและสามารถปลุกเร้าคนอื่นได้เป็นอย่างดีรวมทั้งยังมีลูกยิงจากบริเวณเส้นกรอบเขตโทษที่แม่นยำอีกด้วยนะฮะอย่างไรก็ตามนะผมทางแอสตันวิลล่าตั้งค่าตัวกรีลิชคนนี้ไว้สูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาทและไม่ต้องการลดแม้จะตกชั้นก็ตามนะฮะทำให้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเล็งแนบนักเตะหนึ่งรายในข้อเสนอพร้อมกับจ่ายเงินให้อีกจำนวนหนึ่ง สำหรับลินการ์ด เปเรล่า และก็โจนทำผลงานให้กับปีศาจแดงได้ไม่ค่อยดีนักในฤดูกาลนี้ขณะที่สมอลริงโดนส่งไปให้กับโรม่ายืมตัวเช่นเดียวกับโรโฮที่เวลานี้ไปเล่นให้กับเอสตูเดนเตสแบบยืมตัวเช่นกันครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ก็เลือกไปก็แล้วกันนะผมเอาแจ็คกิริชนั้นมาและเอาลินการ์ดไปก็ได้นะครับผมเนี่ยอยากจะให้ไปซะเหลือเกิน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ลาก่อนแมนยูกุนซือเอสตูเดนเตสยันโรโฮหวังอยู่กับทีมแบบถาวร โดยทางเรนโดเดซาบาโตกุนซือของเอสตูเดนเตสยันชัดมาร์กอสโรโฮอาการหลังสัญญาเช่าไม่ต้องการกลับไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้วระบุนักเตะกำลังแฮปปี้สุดๆกับทีม โดยทางเรนโดเดเซบาสโตนะผมอาเฮดโค้ชของทางเอสตูเดนเตสสโมสรดังในลีกอาร์เจนตินายืนยันมาว่ามาร์กอสโรโฮกองหลังเลือดฟ้าขาวซึ่งปัจจุบันอยู่ในสัญญายืมตัวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการจะอยู่กับทีมแบบถาวรกันเลยทีเดียว โดยโรโฮคนนี้เพิ่งย้ายจากปีศาจแดงมาร่วมทีมเอสตูเดนเตสแบบสัญญายืมตัวเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาและถึงแม้ว่าเจ้าตัวเพิ่งจะลงเล่นให้กับทีมแค่นัดเดียวเท่านั้นก่อนเจอกับวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่เดซาบาโตนะผมแจ้งชัดมาว่าปราการหลังวัยสามสิบปีคนเนี่ยไม่ต้องการกลับไปเหยียบหญ้าที่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกแล้ว โดยเขาได้บอกว่าเราต้องการให้เขาอยู่กับทีมต่อไปและเขาเองก็อยากจะอยู่ต่อเช่นกันผมได้พูดคุยกับเขาอยู่บ่อยครั้งและเขาก็ดูมีความสุขสุดๆกับที่นี่เลยนะกุนซือวัย สี่สิบเอ็ด ปีคนนี้ได้กล่าวกับทางโจโก้โบนิโตนะฮะ ทั้งนี้โปรโฮคนนี้ซึ่งปัจจุบันเหลือสัญญากับทางแมนยูถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลงเล่นให้กับปีศาจแดงไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นัด ทำได้ สอง ประตูนับตั้งแต่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมานั่นเองครับ เป็นว่างานนี้นะผมทางเอสโตเดนเตสนะฮะก็หวังจะฮุบโรโฮคนนี้ไม่ยอมให้ย้ายกลับแมนยูอย่างแน่นอนครับต้องรอดูกันต่อไปว่าอนาคตของเขาจะเป็นเช่นไร เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับชอคอมเมนต์ถึงกรีนวูดหลังมีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมกับทางแมนยู โดยทางรุกชอนะผมแบ็กซ้ายร่างตันของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแดนผู้ดีออกมาคอมเมนต์ถึงเมสันกรีนวูดหัวหอกดาวรุ่งที่มีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมกับทีมกันเลยทีเดียว โดยรุกชอนะผมแบ็กซ้ายคนสำคัญของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะออกมาคอมเมนต์ถึงเมสันกรีนวูดหัวหอกดาวรุ่งที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับสโมสรต้นสังกัดในฤดูกาลนี้ผ่านทางเมโทรนะฮะสื่อชื่อดังนั่นเอง โดยลุคชอนะผมออกมากล่าวมาว่าเมสันกรีนวูดนั้นเขามีฤดูกาลแรกที่ยอดเยี่ยมนะ เห็นได้ชัดเลยว่าเขาคือกองหน้าที่เกิดมาเพื่อทำประตูโดยธรรมชาติอยู่แล้วในฤดูกาลนี้แม้ว่าเขาส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแต่เขาก็ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องและสถิติโดยรวมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับเด็กอายุน้อยอย่างเขานะฮะแต่เขาก็ยังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องเรียนรู้ถ้าเขาทำงานหนักและผลักดันตัวเองทุกวันเหมือนที่ทำอยู่ในตอนนี้นั้นมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาหยุดยั้งให้เขากลายเป็นโรบินฟานเบอร์ซี่อีกคนหรือผู้เล่นที่มีสไตล์การเล่นแบบนั้นได้ที่จะทำประตูมากมายให้กับเรา สำหรับเจ้าหนูเมสันกรีนวูดคนนี้ทำไปแล้วทั้งหมด ห้า ประตูนะฮะจากการลงสนามทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และก็ทำไปอีก สิบสาม ประตูจากการลงสนาม สามสิบห้า นัดในทุกรายการ ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนเป็นการลงมาในฐานะตัวสำรองทั้งนั้นเลยครับอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะทางลุคชอยังเชียร์เจ้าหนูกรีนวูดอยู่ว่าเฮ้ยนายเป็น อาร์ วี พี Junior หรือเปล่าวะเนี่ยประมาณนี้เลยครับ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ คู่หูแม็กไกวร์แมนยูมีเงินเต็งดึงเป้าหมายลิเวอร์พูลยืนคุมหลังคู่กับแม็กไกวร์ โดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมตกเป็นข่าวขึ้นแท่นเต็งคว้าเป้าหมายของลิเวอร์พูลนะฮะเพราะมีเงินเหนือคู่แข่งทั้งหลายอยู่แล้ว โดยคาริดูคูริบาลีกองหลังของทีมชาติเซเนกัลของนาโปลีนะฮะมีโอกาสย้ายซบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามรายงานของเบอร์เทนสปอร์ตสื่อฝรั่งเศสที่ระบุว่าทีมยักษ์ปรับแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษขึ้นแท่นเป็นตัวเต็งที่จะมีลุ้นคว้าดาวเตะวัยเจ็ดปีคนนี้มากที่สุดอยู่แล้วเพราะคู่แข่งต่างพากันถอนตัวกันทั้งนั้น เนื่องจากปีศาจแดงนะผมได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไม่มากนักจึงสามารถทุ่มเงินซื้อนักเตะใหม่ได้ตามปกติโดยเฉพาะผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังที่อยากจะดึงมาเป็นคู่หูคนใหม่ของทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ในฤดูกาลหน้าซึ่งตรงกันข้ามนะฮะกับทีมคู่แข่งรายอื่นๆที่รายได้หดหายไปเยอะพอสมควร โดยก่อนหน้านี้มีรายงานมาว่าทางหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะสนใจฝีเท้าของคูริบารีคนนี้อยู่เหมือนกันเช่นเดียวกับเรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์กแมงและก็ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยคาดกันว่านาโปลีนั้นพร้อมขายในราคาไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งถือว่ายังมีราคาแพงสำหรับตลาดลูกหนังอยู่ดี เป็นว่างานนี้นะผมคู่หูแฮร์รี่แม็กไกวร์คนใหม่ก็คือคูริบารีคนนี้นั่นเองครับที่ทางโซชาจะดึงเขาเข้ามาร่วมทีมและคนที่อยู่ก่อนหน้านี้ล่ะจะทำเช่นไรก็ต้องรอดูกันต่อไปอนาคตของเขาก็แล้วกันนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แค่เชียร์เฉยๆเฟรเชอร์รับอยากเล่นให้กับเรนเจอร์แม้เป็นแฟนเชลติกตั้งแต่เด็กก็ตาม โดยทางดาร์เรนเฟชเชอร์กล่าวบอกว่าแม้ว่าเขาจะเป็นแฟนของกลาสโกเชลติกมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะแต่ก็อาจจะย้ายไปเล่นให้กับกลาสโกเรนเจอร์ทีมคู่ปรับร่วมเมืองตามรายงานจากสกอตติชซันนั่นเอง โดยกองกลางวัย สามสิบหก ปีคนนี้ซึ่งเคยเล่นให้กับพรีเมียร์ลีกให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและก็เพิ่งจะอำลาสโต๊กซิตี้เมื่อซีซั่นที่ผ่านมากล่าวมาว่าเขาอาจจะย้ายไปเล่นให้กับเรนเจอร์ หากโอกาสนั้นมีมาแม้ว่าตนจะเป็นแฟนบอลม้าลายขาวเขียวก็ตาม โดยเขาได้บอกว่าผมเชียร์ใครน่ะเหรอผมจะบอกความจริงให้ก็ได้ผมโตมากับการเป็นแฟนบอลเวลติกแต่ก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเล่นให้กับเรนเจอร์และชอบที่อยู่ในทีมเยาวชนของเรนเจอร์อีกด้วยดังนั้นหากเป็นไปได้ผมก็จะเซ็นสัญญากับทางเรนเจอร์นะฮะคุณเชื่อหรือเปล่าถ้าพูดถึงเรื่องนี้ผมจะบอกว่าผมเป็นไอดอลเชลติผมไม่ได้ปิดบังเรื่องนี้เลยนะนั่นคือสิ่งที่ได้เห็นแต่ในขณะเดียวกันกับผมนะฮะก็ไม่ได้เกลียดอะไรเป็นเรนเจอร์ขนาดนั้นหรอกนะเฟรชเชอร์นะผมได้กล่าวทิ้งท้ายไปนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ถึงจะไม่ซื้อขาดก็ตามอเล็กซิส ซานเชสรั่นขอระเบิดฟอร์มกับอินเตอร์มิลานก่อนจะย้ายกลับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยทางอเล็กซิส ซันเชสผมกองหน้าของอินเตอร์มิลานยืมตัวมาจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะตั้งใจว่าจะสร้างความประทับใจให้กับทีมงูใหญ่ก่อนจะย้ายกลับไปเล่นให้กับต้นสังกัดที่แท้จริงในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากทาง กาเซต้า ดอท ไอ ที นะฮะ โดยรายงานดังกล่าวระบุว่าดาวยิงวัย สิบเจ็ด ปีนั้นเตรียมตัวกลับคืนสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งหลังจบฤดูกาลหลังจากที่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มอย่างที่คาดหวังให้กับเนรัสซูรี่ทำให้ทีมจากเกาโชนั้นไม่คิดจะยื่นข้อเสนอขอซื้อขาดถาวร อย่างไรก็ตามนะผมอเล็กซิส ซันเชสก็ต้องการสร้างความประทับใจให้กับอันโตนิโอคอนเต้ผู้เป็นเทรนเนอร์และจบซีซั่นด้วยฟอร์มอันแข็งแกร่งซึ่งรายงานยังระบุต่อไปว่าก่อนที่จะหยุดพักการแข่งขันเนื่องจากไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นเจ้าตัวได้เริ่มฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมไปบ้างแล้วสำหรับผลงานของซันเชสที่ผ่านมานั้นเขาได้ลงสนามในเกมลีกเป็นทั้งสิ้น หก เกมและทำได้ สอง แอสซิสต์โดยเมื่อนะผมรวมทุกรายการลงไปเป็น สิบห้า นัดทำได้ หนึ่ง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์กันเลยทีเดียว โอ้โหนะผมเป็นว่าเป็นการกล่าวพูดถึงไอ้ชายเล็กของเราคนนี้นั่นเองนะครับผมที่เขาบอกว่าเขาก็ขอระเบิดฟอร์มกับทางอินเตอร์มิลานให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยก็ต้องรอดูผลงานเขากันต่อกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร และนี่นะผมก็เป็นสรุปข่าวรวมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะฮะขอบคุณทุกคนนะติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณมากๆเลยครับ